เจ้าคุณสมเด็จนั้นทรงมีพระอุปนิสัยในทางการประพันธ์มาตั้งแต่อายุยังน้อย ตั้งแต่ทรงเป็นสามเณรก็ทรงเริ่มเขียนนู่นเขียนนี่บันทึกเรื่องต่างๆ พระอุปนิสัยในการทำงานด้านหนังสือนี่ได้ทรงกระทำมาตลอดจนกระทั่งบั้นปลายของพระชนมชีพ พระนิพนธ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จจึงมีเยอะแยะมากมายหลายประเภทแล้วที่มีพูดถึงกันมากที่สุด อาจจะถือได้ว่าเป็นหนังสือธรรมะที่มีการพิมพ์เผยแพร่มากที่สุดก็คือชีวิตนี้น้อยนัก
แม่ชีถือว่าเป็นหนังสือขึ้นหิ้งอันล้ำค่าของตัวแม่ชีเองที่ได้นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน พระองค์ได้สอนเรื่องการใช้ชีวิต ชีวิตเนี้ยมันน้อยมาก แต่ว่าเป็นชีวิตที่เราเลือกได้ เราสามารถทำทุกๆวันให้ดีได้ พูดถึงเรื่องกรรม และการให้ผลของกรรมที่ค่อนข้างที่จะชัดเจน อ่านเข้าใจง่าย แล้วก็นำไปศึกษาแล้วก็ปฏิบัติใช้ได้จริง
พระองค์ท่านก็มักจะรับสั่งอยู่เสมอว่าสิ่งที่ประสงค์อยากจะให้หรือแจกกับประชาชนก็คือแจกพระธรรม เพราะถือว่าพระธรรมนั้นมีคุณค่าสำหรับชีวิตของทุกคน มีคุณค่ายิ่งกว่าสิ่งใดๆ เพราะฉะนั้นจากพระนิพนธ์ต่างๆของเจ้าพระคุณสมเด็จนี่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงพระเมตตาของพระองค์ท่าน ถ้าอ่านแล้วเข้าใจอ่านแล้วนำไปใช้ อ่านแล้วนำไปปฏิบัติในชีวิต นั่นแหละก็คือการได้สิ่งที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านประสงค์ที่จะให้กับทุกคนมาตลอดชีวิตของพระองค์ท่าน